สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวแล้วจ้า ข้างนอกมืดแล้วพี่น้อง 5 โมง ยามหนาวมันมืดเร็ว ตะไคร้แช่แข็งพี่น้อง ลืมเอาออกมา ลืมเอาออกมาละลาย ข้อยสิยำมัน ข้อยสิยำปลาแซลมอนกิน ยำแบบบ้านเฮาเนาะพี่น้อง พี่น้องปลาแซลมอน ให้ลุงมาร์คชิ้นหนึ่งแบ่งคนละชิ้นพอพี่น้อง โอ้ย ลุงมาร์คโทรมาพี่น้อง เดี๋ยว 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 ล้างมือก่อน รับโทรศัพท์ ฮัลโหล ฮัลโหล Ja.
Ik ga weg, ik kom eraan.
Ja, tot zo, doei.
Oké, doei.
ลุงมาร์คโทรมาพี่น้องมาหั่น 5 โมง 5 โมงน่ะสิโทรมาแล้ว สิโทรมาบอกสิมาแล้ว สิได้เฮ็ดกับข้าว บ่ต้องอุ่น สิได้เฮ็ดกับข้าวทันเวลาจังซี้นะ จังสิบ่ได้อุ่นซ้ำแล้วซ้ำอีก ข้อยเฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเก่งดอกจ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้ลุงมาร์คกินได้ เพราะว่าลุงมาร์คลาวเป็นคนง่ายๆ บ่พิธีรีตอง กินง่าย มักกินผัก บ่ยากปานใด ยำใส่หัวหอม ยำใส่หัวหอมหลายๆ คือสิส่วงเนาะพี่น้อง คือสิแซ่บ กินคือบ้านเฮา โอ้ย แสบตาพี่น้อง โอ้ย กินยำปลาสลัม กินยำคือบ้านเฮาเนาะ คือสิแซ่บวะ ข้อยก็สิใส่อันตะไคร้นี่พี่น้อง นี่ ตะไคร้กับหัวหอม สิใส่พริกผงเอาพริกกันสดบ่มี ก็สิปรุงรสเอาในนี่แหละ ปลาสลัมชิ้นหนึ่งพอ ก็สิกินมันฝรั่งพี่น้องมื้อนี้ เฮ้ย มันฝรั่งก็ใส่น้ำไปแล้ว สินึ่งเบิดเปลือกจ้ะ มันเป็นมันฝรั่งหัวหน่อยเนี่ยจ้ะ ก็เลยบ่ปอกเปลือก เพราะว่าเปลือกมันปอกยาก นึ่งแล้วมันสิปอกสำบาย กินข้าวมาเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ เปลี่ยนอาหารเบิ่งมื้อนี้ หุงข้าวไว้อาทิตย์บางหัน เฮ็ดแต่ข้าวกิน ข้าวผัด ผัดกะเพรา ผัดผักกินกับข้าวอยู่หั่นแหละ พอดีมื้อนี้มีมันฝรั่งพี่น้อง ก็เลยเปลี่ยนอาหาร มากินอาหารฮอลแลนด์มื้อนี้ ก็บ่แม่นฮอลแลนด์คักดอกว่า ลุงมาก็สิผัดฮอต เอ้ย ผัดเห็ด ผัดฮอต เพราะว่า ผัดเห็ดพี่น้อง ใส่หัวหอม นี่ เห็ดอันนี้ หัวหอม แค่นี้พอจ้ะ อาหารมื้อนี้ ทุกอย่างก็หั่นไว้เบิดแล้วจ้ะ ล้างน้ำ มันฝรั่งก็สินึ่ง แต่ว่ากินบ่เบิดดอกจ้ะ นี่เก็บไว้ ที่เหลือก็ไว้ทอด มื้อนี้บ่ได้ออกไปข้างนอกเลยพี่น้อง ฝนตกแฮงแฮง ลมแฮงขนาดมื้อนี้ ลมก็ลมแท้ๆ เฮ้ย ลืมเปิดแก๊ส สิได้กินอยู่ ลุงมาก็มาเลยพี่น้อง กับข้าวก็แล้วแล้ว ยำ พี่น้องเด้ แซ่บๆซีมแล้ว
Wat is er?
มันคือบ้านเฮาปานใด
Wat?
แต่ว่าก็แซ่บ ป่าจักไปไสเบิดมีแต่ผัก แซ่บๆพี่น้องเปรี้ยวปาก กับข้าวลุงมาก็แล้วแล้ว พี่น้อง กับข้าวลุงมา พี่น้องปลาสลัมชิ้นเดียวพอ มา
Ja.
Kom halen alsjeblieft.
Wat zegt u?
Kom maar halen.
Halen?
Yes.
Afhalen restaurant of zo?
Ja.
Oh. Nou, kom even lekker bezorgen voor dat geld.
Kom op. Oh.
Ik heb besteld en ik heb er veel, veel geld voor betaald, dus alsjeblieft.
Alsjeblieft.
Het is toch geen afhaalrestaurant hier?
Nee.
Oh, dank u wel.
Alsjeblieft. กินข้าวกันพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ นี่ กินข้าวกันพี่น้อง แค่นี้เนาะจ้า แซ่บๆพี่น้อง บ่เผ็ด เผ็ดอยู่เด้อนี่นะ อุ้ยคำเดียวก็เผ็ด แค่นี้เนาะจ้าพี่น้องจ้า กินข้าวก่อน มามากินข้าวนำกัน
Nou, in principe niet, maar ik denk dat je voetbal nooit iets kan uitsluiten. Maar mijn voorkeur gaat uit naar het buitenland, omdat ik heb nu een jaar meegemaakt in China, een avontuur in het buitenland.
ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาชม ขอบคุณทุกคน
Zoiets bijvoorbeeld doen?
กดติดตามให้แน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า
Niks uit te sluiten in voetbal. Ik heb natuurlijk een hele mooie tijd gehad bij Feyenoord.
หวัดดีจ้า
Mooie tijd omdat mijn club is, mooie tijd omdat we heel succesvol zijn geweest. En